สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระขุนแผนนะครับ ของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัตโกนะครับ ปี 2539 นะครับผม เนื้อผงพุทธคุณนะฮะพิมพ์เล็กนะครับ ถือว่าเป็นขุนแผนยุคแรกๆของหลวงพ่อรวยวัดตะโกเลยนะครับผม ประสบการณ์ดีนะครับสำหรับพระขุนแผนของท่านนะครับ ด้านพุทธคุณนะครับ ด้านแล้วก็เมตตานะครับ มหาลาภนะครับ เรียกทรัพย์นะครับ ปัจจุบันนะครับ หายากแล้วนะครับสำหรับพระขุนแผนพิมพ์เล็กของท่านนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะเราก็มาลงกล้องกันเลยนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะคมชัดนะครับ รายละเอียด นี่นะครับเม็ดมวลสารก็มาอยู่ที่ตาของท่านเลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารดูแล้วสบายตานะครับ นี่นะฮะ ชัดๆเลยนะครับ ขอบปิ้นก็จะปิ้นขึ้นมาข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้างหน้าก็จะตั้งนะครับ นี่นะฮะ ประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อรวยนะครับผม จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ ท่านเกิดวันที่ 9 นะครับ ธันวานะฮะ ปี 2464 นะครับผม ท่านก็มามรณภาพนะครับ ในวันที่ 19 กรกฎาคมนะฮะ ปี 2560 นะครับผม อายุท่านนะครับ 96 ปีนะครับผม 75 พรรษานะครับ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับ ของดีปีลึกนะครับผม ปี 2539 นะฮะ เรามาชมดูด้านหลังกันครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ อยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็ จะมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นยันจมลงไปนะฮะ ยันจมนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยนะฮะ ปาสาทิโกนะครับ นี่นะครับโอ้ย มีแมลงด้วยครับ เห็นไหมครับ ไตเนี่ยครับ นี่นะฮะ ปีลึกนะ ของดีปีลึกปี 39 นะครับ จนแมลงขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฉายาท่านนะครับ ปาสาทิโกวัตโกนะฮะ อยุธยานะครับผม นี่ เนื้อหามวลสารก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองๆหน่อยนะฮะ เก่าเก็บนะฮะถือว่าเก่าเก็บนะครับสำหรับองค์นี้โอเคครับถ้าใครมีเหมือนผมนะคะเอาไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์อย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ